ตอนนี้นะครับเรากำลังทำตู้ชุดครัวใบล่างนะครับเขียนแบบโดยมีความยาว 244 ซม.นะและอีกด้านหนึ่งคือ 178 ซม.ยังไม่รวมหินนะครับส่วนความสูง 85 เซนนะครับ เขียนไว้รวมหินความลึก 60 เซนเขียนไว้รวมหินนะครับดังนั้นก่อนที่จะทำตู้ลักษณะนี้เราจะต้องมาขีดเขียนไม้แบบเหมือนอย่างที่ผู้อบรมกำลังขีดเขียนในขณะนี้นะครับก็จะทำตู้ลักษณะนี้ที่ทางศูนย์อบรมได้ออกแบบไว้ให้นะครับ โดยการเขียนไม้แบบกำหนดภายในเช่นช่องแรก 13.5 ช่องที่2 45 ช่องที่3 60 นะครับผู้อบรมก็จะใช้ความเข้าใจในการขีดเขียนตำแหน่งแบบลักษณะนี้นะครับที่กำลังขีดเขียนอยู่ดังนั้นถ้ามาเรียนจริงเนี่ยจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นขั้นตอนนี้ถ้าเขียนเรียนทางออนไลน์อาจจะงงนะครับ นี่เขากำลังขีดเขียนแบบอย่างนี้อยู่นะครับ ตำแหน่งต่างๆที่ขีดเขียนคือตำแหน่งโครงบังคับที่จะต้องมีโครงนะครับเวลาทำเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงนะครับเนี่ยผู้อบรมก็ต้องใช้ ฉากขีดตำแหน่งนะขีดไว้แบบนี้ซึ่งจะเป็นตำแหน่งของโครงบังคับในการทำเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวชุดนี้นะครับ แผงเนี่ยเวลาเราจะทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีหลักการที่ทำแบบง่ายนะครับก็คือถ้า แผงตรงกลางหรือไส้ในของมันเนี่ยขนาดเดียวกันนะครับมีแผงเยอะเนี่ยนะครับถ้ามันมีแผงเยอะกว่ากันมีแผงเยอะมากเนี่ยเช่นแผงอย่างนี้ แผงเยอะแบบนี้เนี่ยเราควรออกแบบให้แผงเท่ากันแล้วให้แผงบนแผงล่างมาทำการทับทำขาแยกต่างหาก ขาตู้เนี่ยทำแยกต่างหากนะครับกรณีทำแบบนี้เนี่ยเรายังสามารถทำกับการที่เราไปตั้งตู้เสื้อผ้าที่สูงถึงฝ้าเนี่ยบางทีมันยกขึ้นไม่ได้บางทียังทำขาแยกต่างหากวางก่อนทำฐานแล้วเอาตู้วางบนแล้วมันก็จะถึงฝ้าโดยอัตโนมัติก็มีนะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำชุดครัวชุดนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมใช้หลักการยิงนะฮะแผงบนแผงล่างมาทำการทับเพราะแผงเบอร์หนึ่งที่เราให้ค่าเนี่ย1 2 3 4 5มี7แผงแผงมันเท่ากันหมด ดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะให้ทำง่ายด้วยการทำขาทีหลังเลยให้เอาแผงเบอร์หนึ่งเนี่ยมันเท่ากันทั้งหมด นะมันอยู่บนขาทั้งหมดเห็นไหมครับมันอยู่บนฐานทั้งหมดถ้าเราไม่ทำขาบนฐานทั้งหมดแผงนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไม่ใช่แผงเบอร์หนึ่งนะเพราะมันจะยาวถึงพื้นแต่ตอนนี้มันจะอยู่บนพื้นนะครับมันจะอยู่บนพื้นทั้งหมดดังนั้น เมื่อมันเป็นนะครับ เมื่อมันเป็นแผง เมื่อมันเป็นแผงแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ชื่อของมันนะด้วยการเขียนบนสมุดบันทึกหรือเขียนบนแผ่นไม้ก็ได้นะครับว่าในการบันทึกชื่อแผงนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเราต้องบันทึกว่าชื่อนะครับชื่อก็คือชื่อแผงนะครับขนาดนะครับขนาดก็คือกว้างคูณยาวของแผงนะครับจำนวนนะครับ จำนวนนะครับจำนวนก็คือจำนวนของแผงรายละเอียดนะครับ รายละเอียดก็คือ เราใช้ไม้อัดอะไร เราใช้ไม้อัดอะไรในการทำเช่นถ้าเกิดว่าหนึ่งแผงเนี่ย มีทั้งไม้อัดยางมีทั้งไม้อัดสักรายละเอียดก็จะบอกว่าไม้สักข้างหนึ่งไม้ยางข้างหนึ่งเป็นการเตือนความจำของเรา นะครับ แผง เบอร์ที่1จะต้องมีกว้างคูณยาว ดังนั้นแผงเบอร์ที่1เนี่ยกว้างเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ครับ เราดูจากความลึก ดูจากความลึกดูจากไม้แบบหมายถึงว่ามันลึกเท่าไหร่ มันลึกเท่าไหร่ มันอยู่หลังดานและอยู่หลัง10 มิล และกลุ่มอื่นล่ะ กลุ่มอื่นได้ขนาดเท่าไหร่ อยู่หลังบานกับอยู่หลังของหลังตู้ ที่เราเขียนไม้แบบก็เพื่อต้องการให้ทราบถึงว่ากว้างยาวเท่าไรลึกเท่าไร ไม่งั้นเราจะไม่รู้ ยกเว้นเขียนด้วย SketchUp เอง ความลึกของอันนี้นะครับความลึกของแผงเบอร์หนึ่งเนี่ยความลึกเราก็ต้องไปทาบดูที่ความลึกตู้ ความลึกตู้อยู่ที่ไหนพลิกไม้แบบ ตอนนี้เราไม่เอาแบบกระดาษแล้วส่วนใหญ่ต้องดูจากแบบไม้แล้ว นะ ความลึกตู้อยู่ไหนความลึก ที่เราเขียนไว้ที่ไม้แบบกลุ่มหนึ่งก็ได้คำตอบแล้วนะแต่ของท่านยังไม่ได้ก็คือยังไม่อยากให้ผ่านต้องได้คำตอบก่อนถึงจะผ่านเข้าใจ กลุ่มที่หนึ่งได้แล้วก็สอนเพื่อนด้วย นะกลุ่มที่หนึ่งได้แล้วสอนเพื่อนด้วย กลุ่มที่สองได้หรือยัง กลุ่มไหนได้แล้วตอบนะครับ กลุ่มไหนตอบได้ยินไหมบ้าง นะ กลุ่มสองตอบ55มีที่มาที่ไปชัดเจนไหมบอกผมหน่อยวัดจากไหนถึงไหน กลุ่มที่สี่ได้ยินแว่วๆ55กลุ่มที่สาม ได้หรือยัง ครับ ขนาดเนี่ย มันจะอยู่หลังบานกับอยู่หลังของหลังตู้9 มิล คือ จริงๆแล้วมัน60นะครับ60แต่เราต้องหักหินยื่น2 เซนหักบานหนา2 เซนหักหลัง9 มิล ที่เหลือเป็นภายใน ทับขอบ55ในขอบ57แต่จะตอบ55ก็ได้แต่ขอให้รู้ที่มาที่ไปเท่านั้นเอง นะ อะไรนะ นี่ดิครับมันจะอยู่หลังบานมันอยู่หลังตู้อยู่ข้างหลังหลังตู้นี่หลังตู้นะ มันต้องเป็นภายใน แล้วก็อยู่หลังบานบานประตูอยู่ไหน ได้ขนาดเท่าไหร่ นั่นเลยครับ55 เซนนี่คือความลึกของแผงเบอร์ที่1นะ แผงเบอร์ที่1นะครับ ความลึกของแผงเบอร์ที่1ความลึกของแผงเบอร์ที่1นะครับโอเคกลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่ม3ได้แล้วนะครับนั่นก็คือนะครับ55นะครับ55 เซนดังนั้นผมก็จะเขียนนะครับ ผมก็จะเขียนว่านะฮะ ขนาดกว้าง55คูณ สูง คือขนาดจริงสูงเท่าไหร่แผงเบอร์1นี้สูงเท่าไหร่พลิกแบบไปที่ความสูง พลิกแบบไปที่ความสูง เห็นไหมไม้แบบสำคัญ ไม้แบบสำคัญ ความสูงได้หรือยังสูง87รวมหิน แต่ เราทำการทำงานให้ง่ายก็คืออยู่บนแผงบนอยู่ใต้แผงอยู่ใต้แผงบนอยู่บนแผงล่างมันจะต้องอยู่ตรงไหน
ใช่70
ถ้า70เนี่ยมันจะ เดี๋ยวนะผมไม่รู้นะแต่ผมต้องไปช่วยดู70คุ้นแต่เพียงแต่ว่าถ้ารุ่นอื่นเนี่ยมันมีแผงหนาเนี่ยมันจะประมาณ70ประมาณ70เราประมาณไม่ได้เราต้องมีที่มาที่ไปว่าอยู่ตรงไหน
คือ วาง
ใช่วางบนนี้
เพราะว่าวัดจากยังไง
โอเค โอเคเราวัดใหม่ดิ ต้องเอาเป๊ะนะจะมีจุด1จุด2ก็ต้องเป๊ะเท่าไหร่เอาดึงเหล่านี้ไปอีก เดี๋ยว 70.2เพราะว่าแผงของท่านมัน แผงของท่านมัน 2.3 กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่70วัดจากตรงไหน จับตรงนี้ถ้าเราไม่จับเลข10เดี๋ยวมันเคลื่อนได้70.2 เห็นไหมมันเคลื่อนได้เห็นอย่างแล้วกลุ่มนั้นล่ะ กลุ่มนี้ล่ะ จับก็เลข10แล้วนะ นี่แหละคือความสูงกลุ่มนั้นได้ไหม 70.2 หรือได้เท่าไหร่จุด3ไม่เป็นไรได้สูสีกัน สูสีกันนะครับมันขึ้นอยู่ว่าปากกาเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ โอเคได้ 70.3 นะครับ เราก็เขียน 70.2 นะไม่ใช่จุด3 70.2 จำนวนมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ฮะ7 แผง1 2 3 4 5 6 7 แผงจำนวน7แผงรายละเอียดนะครับ รายละเอียดผมก็จะเขียนว่าไม้อัดยาง2ด้าน นะครับ รายละเอียดนะครับ ไม้อัดยาง2ด้านนะครับไม้อัดยาง2ด้าน ยิง2หน้าเลยนะฮะต่อไปนะครับเบอร์ที่2เบอร์ที่2นะครับ เบอร์ที่2ลึกเท่าไหร่ ตู้ใบนี้มีความลึกเดียว55นะครับ ยาวเท่าไหร่ เบอร์2 55นะครับเพราะว่าตู้มันทับขอบมันลึกอย่างเดียวนะมันลึกเหมือนกัน เห็นได้ยินแว่วๆมากลุ่มไหนเมื่อกี้ นั่นแล้วกลุ่มอื่นล่ะกลุ่ม2ตอบแล้ว ยาวเท่าไหร่244กลุ่ม3ได้คำตอบ244มาจากไหน แผงที่2 244กลุ่มที่4แผงเบอร์2ยาวเท่าไหร่ เท่ากันคือเท่าไหร่เท่ากัน244นั่นก็คือความยาวภายนอกเพราะว่าแผงบนแผงล่างมันทับทั้งหมดมันจึงได้244 244จำนวน2แผงเป็นไม้อัด15 มิล15 มิลนะครับเป็นไม้อัด15 มิลแผงเบอร์3 แผงเบอร์3แผงเบอร์3โอ้เราลืมเขียนนะเดี๋ยวนะแผงเบอร์อ๋อ เราลืมเขียนฝั่ง7ฝั่ง178เราลืมเขียนฝั่ง178ดังนั้นเราต้องเขียนฝั่ง178ก่อนนะครับ หมายความว่าไอ้ความลึก ในความลึกของช่างที่เขียน60ไปอยู่ไหนนะ ที่เขียน60ความลึก ทีนี้เราต้องเขียนความลึกจากนี้นะ เขียนจากอันนี้ไปที่โน่น178คือความยาวของตู้อีกฝั่งหนึ่งคือ178มัน180รวมหินแหละแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เขียนหินมา จากภายนอกเลย